โอ้โหเอาขอเสียงกรี๊ดให้กับหนูๆของเราหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวคุณยืนตรงกลางกันเลยนะ อ่ะโอเค เอาล่ะ ตามที่ว่าตามหาตัวเจอยังคะ เจอแล้ว น่ารักปะทำไมแบบใส่สีคล้ายกันเลยอะอ่านไลน์กรุ๊ปใช่ไหมหรือแอบไปนัดกันหรือยังไง หรืออะไร
ใช่อยู่อยู่กรุ๊ปเดียวกันครับใช่
อยู่กลุ่มเดียวกัน
ใช่
นัดกันมาสีเดียวกันเลย ฉันก็คือไปแฮ็กไลน์มานะคะ ฉันไม่ได้อยู่
อุ้ย
กันเลย
ในกลุ่ม คล้ายๆอยู่
ใช่ขายกันอยู่
ใช
อ่า
่
เป็นไงแต่ว่ายืนใกล้ๆไม่ได้นะคะรัศมีคือผ่องมาก คือแบบหน้าใสมากอ่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวให้ทักทายนะคะ กับน้องๆ หลาย ๆ ท่านนะคะ ในที่อยู่ในงาน Outdoor Nearly เนี่ยเขามารอคุณสองท่าน ตั้งแต่เปิดห้าง มีใครมา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำให้นะ มีใครมาแบบคิดว่าตัวเองมาเร็วสุด ยกมือ นี่กี่กี่โมงคะที่รัก ประมาณค่ะแปดโมงเช้าวันอังคารแปดโมงเช้ามีมีเช้ากว่าแปดโมงไหมจ๊ะ
โอ้ โอ้
ขิงเลยค่ะ ขิง กี่โมงจ๊ะอ่ะทีมงานบอกตีสี่นะคะ ไม่ใช่
ผมผมครับผม
คุณคุณมากี่โมงคะ
ผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
เฮ้ย
เออแต่
หมายถึงอะไร
มากินข้าวมากินข้าวใช่ใช่
อ๋อ แล้วมากับใครอ่ะ
ฮะ
มากับใคร มาใครอ่ะ มาคนเดียวก็เหงามั้ง มากับใครจ๊ะ
มากับป้ามาครับอ่า
อ๋อ แต่คุณน่าจะทราบอยู่มาด้วยปะคะเมื่อวาน
ใช่
ไม่ได้มาครับ
อ๋อ แต่วันนี้มา
ใช่วันนี้มา
ล้อเล่นนะเมื่อกี้ผมผมพูดเล่น ผมไม่ได้มา
โอ้เอาแล้วนะโอ้เอาแล้วนะ เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วตั้งแต่จบเริ่มเกมเลย
คือเริ่มสนละ
เริ่มสนอุ๊ยสนจริงเปล่า นั่นไง
เนี่ย
อ่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ดูซนซนๆหรือน่ารักหรือจะดุหรือจะขี้อ้อนยังไงไม่ทราบ เดี๋ยวจะให้คุณอูอูนะคะ แล้วก็คุณเซฟเนี่ย ได้ทำการแบบนิยามตัวเองสามคำอ่าให้ใครก่อนดีคะ
พี่อู๋ก่อนเลย
ให้ใครก่อนดีโอเค
เซฟเซฟก่อนเลยครับเซฟก่อนเซฟแน่นอนยังไงก็ต้องเซฟครับเซฟก่อนครับ
ใครก่อน เอาล่ะ อูอูมาก่อนเลยคนแรก
หวยลงผมแล้วเหรอ
อ่ะสามคำของอูอูคือ
เออ
พูดดีมากนะคะ ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าอย่า
ยัง เออสามคำใช่ไหม
ครับ
เอ่ออันนี้คนคนเขาบอกเยอะ
อ่ายังไงจ๊ะ
เอาเอาไปก่อนเลยคำว่าเอ่อเบียวแล้วกันใช่เบียว
อันนี้เห็นด้วย
เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยเห็นด้วย
เบียวครับ แล้วก็เฟี้ยวแล้วกันเฟี้ยว
อ่า
น่ารักครับ ผมเป็นคนน่ารัก
เกินมาหนึ่งคำถือว่าได้ไหมคะกรรมการ ถือว่าได้ไหมคะกรรมการคะ
ไม่จริง
คุณเซฟ
ๆ ถ้าเราลองแบบว่าจินตนาการดูอะ <laughs> เราสามารถพูดคำเนี้ยให้เป็นคำเดียวแล้วน่ารักเออ
อ๋อเอาเป็นเป็นเป็นหนึ่งพยางค์เป็นละ
รักอืมนะ
อ่ะ อ่าโอเค เอาล่ะ เอาล่ะ
ได้ได้ครับได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหมคะกรรมการได้ไหมคะคุณเซฟ
ให้ครับให้
โอเค
อ๋อยอมตลอดเลยเนาะอ่าน่ารักมาก
ได้เลย
แล้วของน้องเซฟอะครับสามคำของตัวเองเลย นิยามของเรา
เออ
เออมาแล้วหนึ่งอ๋อยัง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 แซว
เขาเท่อะเท่เท่เท่เลย
ไม่ที่
เอา
เอา
แต่ว่าน่ารักมันสองคำงั้นเอาเป็น
อ่าอ่ะให้ได้ให้ได้เพราะว่าเมื่อกี้กรรมการ
ไง
เหมือนกันเหมือนกันไงได้
เหมือนกันเหมือนกันใช่อันนี้
อ่ะคำที่สองคือ
อันที่สองจิ๋ว
จิ๋ว ดูตะมุตะมีเนาะแล้วอีกคำหนึ่ง
พี่ว่าอะไรดีอะ
เอาเขาให้นิยามตัวเองไม่ต้องถามพี่
เอาล่ะ ขอความช่วยเหลือแล้ว
ดื้อ
ดื้อจริงป่ะ
จริงครับจริงจริง
เอาล่ะ เอาล่ะ รู้สึกว่าการนิยามตัวเองเนี่ยนะคะ เขาจะแบบนิยามตัวเองได้ แบบแต่บางทีเราอาจจะแบบว่า เอ้ยมองตัวเองแบบว่าเป็น feel นี้ แต่ว่าคุณเนี่ยอยู่ด้วยกันค่อนข้างบ่อย ก็จะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นขอคำนิยามของกันและกันอ่าคืออูอูเนี่ยให้คำนิยามสามคำของน้องเซฟ น้องเซฟเลือกคำนิยามสามคำของคุณอูอู
อ่าโอ
อ่า เอาล่ะ เหมือนอูอูบอกเอาล่ะ ได้จังหวะแล้วตอนเนี้ย
นั่นก็ต้องตาเซฟก่อนเลยเพราะเมื่อกี้พี่.